I'm like run 'em, run 'em.
อาบน้ำฝักบัวชั่วร้ายทำไมมึงต้องมีเหี้ยอะไรชั่วร้ายตลอดเลยเนี่ย นะอาบน้ำกัน
เฮ้ยนี่ห้องน้ำหญิง
อ้าว
ไปเข้าห้องน้ำชายดิ
<laughs> อาบน้ำฝักบัวชั่วร้าย โอเค อาเซนเซอร์ด้วยเหรอ โอเค อาบน้ำกัน
จักรแลดำแล้วเรา
<laughs> โอเครีบอาบน้ำรีบอาบน้ำ ใครมันร้องอะไรวะ
อะไร
ตบกับกูไหม ฮะ มานี่มึงอะ
ยา
เรียกมานี่
ไม่ว่างเดี๋ยวก่อน
<laughs> เรียกมาในห้องน้ำ
เข้ามาไม่ได้
กลับบ้านดีกว่าแม่ง
กลับบ้านไปทำ
ไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มืดแล้วใช่ไหมเราไปบ้านคนอื่นได้เว้ยไปเตะถังขยะบ้านคนอื่น
ใช่เหรอ
เออ
เราต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีคนรวย
เอาบ้าน
ไหน
เออเนี่ย
สีห้องนอนเลยเหรอมึงนอนกันเยอะนะไอ้สัตว์มานี่ มาที่นี่
บ้านนี้มันไม่มันมีถังขยะหน้าบ้านไหมอะ
ต้องมีทุกบ้านเนี่ยอุ้ยม้า ขี่ม้าได้ไหม ความรักให้อาหาร
มันเป็นม้าป่า
หมาป่า หมาป่า
ถังขยะ
นี่ถังขยะ บ้านมึงรวยไอ้สัตว์ คุยไอ้เหี้ยแต่บอกไปไอ้สัตว์คุยขยะ
เฮ้ย นี่ลองไปดู
เนี่ย คุยขยะโชว์มันหน่อย อะไร
เตะ
เออนี่ไง
เออไง เออว่ะ
เตะ นี่แหละ
เตะ
นี่แหละ
กลัวเลย
เตะทุกตัวเลยแน่กลัว ไม่นี่อย่าเกินหน้าเกินตา อย่ารวยอย่ารวยจนเกินไป เตะเดี๋ยวก็คุยขยะโชว์แม่ง ไหนทำอะไร
เฮ้ย
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ลองคลิกที่หลอดไฟดิ
คลิกที่หลอดไฟ ปิด ใครให้เปิด
เฮ้ยปิดไฟทั้งหมดดิ
ปิดไฟ
ทุกดวง
ไว้ทุกดวง <laughs> ดับทั้งบ้านเลยมึงโจรขึ้นบ้าน เฮ้ยอย่าเพิ่ง เฮ้ยกลับบ้านดิ อุ้ย
พอแล้วดึกแล้วต้องทำงานเปล่า
2 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ อีก15 ชั่วโมงทำงานเป็นคนอารมณ์ร้อนซึ่งเขาจะเกิดอารมณ์โมโหได้ง่ายมาก โอเคอารมณ์ร้อน เนี่ยผมอารมณ์ร้อนนะต้องขอโทษด้วยนะเตะไปแล้ว <laughs> สิ่งที่ทำให้ซิมอารมณ์เสียได้คือสิ่งของเสียหายหรือมีซิมอื่นทำหยาบคายใส่โอเคอย่าเหออย่าอือ เดี๋ยวขโมยแม่ง <laughs> เดี๋ยวขโมยบ้านโชว์ กลับบ้านกัน มีจดหมายไหมเนี่ย ส่งจดหมายรักด้วยไม่เอาอะ เรามันแก๊งสเตอร์
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped.
รับของที่ระลึก
อย่าเพิ่ง
รับของที่ระลึกก่อน
เดี๋ยวดูมันจะเปลี่ยน
เปลี่ยนชุดทำไมอ่ะอ้าว
มันเป็นเสื้อยืดจากมหาลัย นี่ไง
อะ
ได้ธงและเสื้อยืดสุดเก๋
ใครให้เปลี่ยนอ่ะ
ดูสิ
ทำแบบประเมินคืออะไรศักยภาพทำไม่ได้อะไรเนี่ย
ก็จะได้รู้ไงว่าเธอเหมาะ กับเรียนอะไรมากที่สุด
อ๋อ ไหนลองทำดูหน่อย ดูนะว่า จะได้เหมาะจะได้ไปเรียนอะไรเราไปเรียนเลยดีไหม
ไหนบอกจะเป็นโจรวะ
มัน อมคะแนนได้
นี่ไงเห็นไหมบริหารธุรกิจ
800 บริหารธุรกิจ โอ้โหแม่งโง่บัดซบเลยวะ นักธุรกิจอาชญากรนี่มันต้องสาขานี้อาชญากรบริหารธุรกิจแล้วมันเกี่ยวกับธุรกิจยังไงนะโจร ไม่มีทุนการศึกษาที่แล้วอ๋อมันจะมีทุนการศึกษาด้วย
อืมแต่ตังค์เธอไม่พอไปเรียนหรอก
อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้น ผ่านทางคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟน ยังไม่เรียนแล้วกันไม่มีตังค์เว้ยไปปล้นก่อน หิวอะ ทำกับข้าวกินได้ไหม เตรียมน้ำผลไม้โอเค แล้วแต่มึงเลย ทำอะไรก็ทำไป อิ่มไหมเนี่ย โอเคอู้เร็วเร็วเร็ว อ๋อมีขยะนอกบ้านด้วยเป็นไง แต่ต้องมาขี้ด้วย <laughs> ห้องน้ำโอเค เตียงนอน แล้วเวลานอนนะ โอเควันแรกผ่านไปได้ด้วยดี นอนซะ นอนเลย ดูชุดนอน <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ เตรียมพร้อมเข้า
อืมมันขึ้นเฉยๆไม่ได้ไปจริงๆหรอกถึงเวลา
อะไรเหรอ โอเค นี่แค่เตรียมพร้อมเนี่ย แล้ว พรุ่งนี้เราทำงาน ทำงาน10 โมง ตื่นกี่โมงวะเนี่ย มันจะตื่นกี่โมง นี่ไงตื่น7 โมง ตื่นมาก็ต้อง ไม่มีทีวีอ่ะ บ้านนี้ไม่มีทีวี จะสนุกยังไงเนี่ย เดี๋ยวหาซื้อทีวีก่อน เดี๋ยววะ ไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้ย
อยู่ 27
เดี๋ยวก่อน
ไงล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ
โอเค ไม่ซื้อได้
ไม่ต้องดูเดี๋ยวไปขโมยบ้านอื่นนะ
ขโมยไงอ่ะ อยากไปขโมยเนี่ย
เดี๋ยวรอทำงานก่อน
นี่อะไรอ่ะ High School
จบจาก โรงเรียน
Five Song Flag โอเค อ๋อจะเป็นโจรก็ต้องมีทักษะการกีฬา ต้องเล่นกีฬาเก่ง โอเค เดี๋ยวหาอะไรกินด้วย ทำอาหาร ด่วน จานด่วนกินแบบชั่วร้าย <laughs> กินธัญพืชแบบชั่วร้ายด้วย อ่ะ ปลาลูกโป่ง น้ำต่อสู้ ปลาใครอ่ะ ไม่มีเพื่อนอ่ะ อันนี้ใครเนี่ย เย็ด หัวหน้าเราแม่งเท่ว่ะ นักกระชากกระเป๋าผู้ชาย <laughs> ตำแหน่งมึงสุดเท่เลยหัวหน้า อันนี้ใครเนี่ย
นี่
เนลลี่แอนเดอร์ส
ไปแข่งกิน ไปแข่งกิน
เทศกาลฤดูร้อนได้มาถึงแล้ว
ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้อง
เฮ้ย ไม่กินแล้วไม่กิน
ไปแข่งกินกินของฟรีด้วย
โอเค ไปแข่งกิน ที่ไหน
เฮ้ยอยู่ข้างบ้านเลย
เฮ้ย อยู่ข้างบ้าน โอเค เทศกาลฤดูร้อนเนี่ย โอเค เฮ้ย มันจะไปทำงานแล้ววะ
เออ
อ้าว
ไปกินของฟรีก่อนงานช่างมัน จ่ายบิล
เอางานช่างมัน
ใช่ปะ
งั้นไป
เฮ้ยไปรษณีย์มามันจ่ายบิลหรือเปล่า
เฮ้ย พ่อมึงอะเฮ้ย วิ่งเลย เอาอะไรมาให้กูวะ
นั่นไงจ่ายบิล
โอ้ แต่บิน77
ตังค์นี่ไม่มี
ไม่มี ยังไม่ได้เริ่มทำงานเลยก็เสียตังค์ซะแล้ว เฮ
อ้าว รถ้มารับ
ย ขออนุญาต อุ๊ยอุ๊ยโห อุ๊ย น่ารักอะ ไปด้วย อยากขี่ม้าไปทำงานบ้าง เฮ้ย ชุดทำงานอะไรของกูเนี่ย โอ้ นี่รถรับส่งอ่ะเนี่ย เก่าได้อีก ทำงานตามปกติ
กระจก
ทำงานควบคืออะไร แม้แต่ผู้ร้ายก็สามารถทำอะไรหลายอย่าง
เฮ้ยฝึกขนของเถื่อน
ฝึกขนของ เป็นอะไรต้องใช้ความแข็งแรง อ๋อ
ฝึกร่างกาย
พบกับพรรคพวก อ๋อฮะ วางแผนกับผู้สมรู้ร่วมคิด อ๋อฮะ ประจบท่านผู้นำ <laughs> ฝึกขนของเพื่อนแล้วทำอะไรดีอะทำงานปกติไปก่อนดีไหม คนแปลกหน้าใครวะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยสวัสดีโจน
อุ้ยยังหล่ออะ
จอห์นนี่จอห์นสัน ใครเนี่ย จางอึนซอก
ช่างแก
ผมไม่เล็กนะเจ๊ จางแอร์ นี่จางแอร์ตัวจริงมึง
ให้น้องมาส่ง
เออดีว่ะ Shadow Hopper
จอน
Freebird Johnson
อ้าว ไอ้นี่มันม้า ของไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้แน่เลยนามสกุลเดียวกัน
เหรอไม่รู้เลยอยากมีมามั้งอ่ะอุ๊ย
นั่นไงม้ามัน
โซเฟียมอลลี่แมว มาเน่มอลลี่แมว คืออะไรพวกมึงเป็นโจรกันหมดเนี่ยเลยเหรอ
โจรขี่ม้าไว้แม่งอย่างเท่
เจ็ดเป็ด คาวบอยขี่ม้าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเขามีแต่โจรขี่ม้ากัน เมล็ดพืชประหลาดเอ้ยเก็บดิ หยิบ
เห็ด
เห็ด หมวก
เป็นมาริโอ
หยิบขึ้นมา
กิน
กินเลย
เออนั่นแหละ
โอเค วิสิแชร์
ไม่เอาโจรไม่ไป
ให้กูไปจีนเลยเหรอ ตีสนิทคานอยโอเคหัวหน้างานเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันลูกพี่ เขาไม่เรียกหัวหน้างานครับโจรเขาเรียกลูกพี่ลูกพี่ อยากขี่ม้ามั้งอ่ะ ขอขี่ม้าหน่อยดิ จออนุญาตซิมเพื่อขี่ม้า เฮ้ยตำรวจมา ตำรวจ <laughs> ตำรวจเข้าไปแล้ว
อ้าวแม่งโดนจับแล้วว่า
I don't know where you from but we know about that guy อ้าวเหี้ย อ้าว เข้าคุก เหี้ย เข้าคุก นี่ไงแม่งวิ่งไปขึ้นเอง จบแล้ว
ยัง
ได้รับเงิน47เหรียญแล้วทำไมกูให้มันจับง่ายๆอ้าว
แม่งยังไม่คุ้มค่าไฟเลย
โดดงานพ่อมึงกูโดนจับบอกกูโดดงาน <laughs> แล้วจนอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายดีกว่า
Just trying to get through the day without making friends or anything
เล่นโด ก็โดนกักขังไงพอหมดเวลาแล้วเราก็ค่อยออกมาได้
ทำไงอ่ะ เหรอนานไหม
ไม่นานหรอก
แค่นี้เหรอ
ไปเล่น
แล้วเสียตังค์ไหม
เกม ออกกำลังกาย
You can pick up your belong we don't want to try
ใช้เวลา ว่างให้เป็นประโยชน์
โอเค
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ
แม่งโดดงาน
อ๋อแค่รอเวลา
นั่นไงเดี๋ยวก็เดี๋ยว
อ๋อดีดีดีไอ้หลวดไอ้พวกบ้า มาจับข้าทำไม
เจอข้างนอกต่อยแม่งเลย
ผู้หญิงเลยเดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ
ผู้หญิง นี่ดูในเพื่อนดิมีไหมคนที่เพิ่งเจอ
ชื่ออะไรวะ คนที่เพิ่งเจอไม่มีอ่ะ
เนี่ยไอคนสุดท้ายไม่ใช่หรอ
ใช่เป็นผู้ นี่ไงที่เราไป ทะเลาะมันหน้า บริษัท แม่งติดคุก แต่ไม่เป็นไรกูออกกำลังกาย กูใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไงวะ มีตังค์อยู่400ตะกี้แม่งได้ตังค์มาเท่าไหร่ไม่รู้ ได้มา กี่บาทก็ไม่รู้ตะกี้
ได้มาแค่47 บาท จ่ายบินบ้านไป77 บาทขาดทุน30 บาท ลาออก
นี่มันเพิ่งเริ่มต้น เดี๋ยว โหนานจัง
เยอะมาก
ข้าวก็ไม่ให้กูกินทรมานว่ะ บ้า กลับบ้านดีกว่า แม่ง ทำระยำทำไมตำรวจทำระยำอย่างเงี้ย โอเค มันให้เราอ่านหนังสือนะในคุก ไม่เว้ยเราออกกำลังกายนะแต่ทักษะ แม่งทักษะการออกกำลังกายผมแม่งไม่เพิ่มอ่ะ แม่งเอ้ยโดนจับติดคุก <laughs> ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานโอเคประทับใจโจ กินอาหาร เย็นแบบชั่วร้ายกินธัญพืชแบบชั่วร้ายแล้วกัน เซ็งเป็ดเลยอะ มันบอกว่าเราโดดงานอีก มาตรวัดความ คุณภาพการทำงาน อ๋อมันคือจะให้เพิ่มขึ้นใช่ไหม ความก็น่าอ๋อถ้าเราไปทำงานบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอเค ทำความสะอาด แล้วมีค่ากินข้าวด้วยไหมเนี่ย อาบน้ำด้วย เซ็งโจเลยอะ ทำไงจะหนีได้อะมันหนีไม่ได้อะ
อะไร
ไอเนี่ย ทำงาน ไม่มีความสนุกอะจะหาความสนุกได้ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแรกๆก็งี้แหละ
คืองี้แหละ เซ็ง เป็นตัวร้าย นอนต่อดีกว่าพรุ่งนี้ทำงานไหมเนี่ย อ้าว อย่า มา <laughs> อย่าขโมยใจเต้นแรงโชว์หน่อย